สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยานะครับ หรือทางด้านสมอง วันนี้ก็จะมาพูดอีก เรื่องหนึ่งซึ่งคิดว่าต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วนะครับ ที่พูดถึง อาการบวมปลายมือปลายเท้าของผู้ป่วยอัมพาตนะครับ ก็จะต้องมีคำถามต่อมาอีกว่าแล้วอาการบวมในผู้ป่วยทั่วไป โดยเฉพาะบวมที่เท้าเนี่ย ในทางที่เราเจอกันกับผู้ป่วยบ่อยๆเนี่ย โรคอะไรบ้างที่คุณหมอมักจะ เจอบ่อยที่สุดนะครับสำหรับอาการบวมปลายเท้า สองข้างนะครับ อย่างแรกหมอก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าไอ้คำว่าบวมปลายเท้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นอาการที่ประมาณหลังเท้าเนี่ยของผู้ป่วยเนี่ยเหมือนมันบวมๆตุยๆเท่าๆกันสองข้างนะครับ อาจจะกดแล้วเด้งๆหรือกดแล้วบุ๋มๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่โรคนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าสังเกตแล้วเกิดการบวมเนี่ยก็ ให้เข้าใจว่าก็คืออาการบวมที่หลังเท้า หรือบวมที่ปลายเท้านี่แหละนะครับที่หมอพูดถึงอาการบวมที่เท้านะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ที่จะพูดเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่โรคหนึ่งก่อนที่พูดไปคลิปก่อนก็คือ อาการบวมที่น่องและเท้าที่ขาข้างเดียวนะครับ อันนี้ให้เราต้องระวังโรคลิ่มเลือดดำที่ขาอุดตันไว้ก่อนนะครับ โรคนี้มักจะบวมหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็มักจะบวมที่น่องแล้วก็ตึงค่อนข้างเยอะกดแล้วไม่ค่อยบุ๋มนะครับ ที่ปลายเท้าเนี่ยจะบวม น้อยกว่าที่น่องนะครับ แล้วก็จะเป็นแค่มักจะเป็นแค่ข้างเดียวนะครับ จริงๆเป็นสองข้างได้แต่บ่อยๆเจอแค่ข้างเดียว ต้องแยกภาวะนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าภาวะนี้เป็นภาวะที่ ต้องรักษาด้วยยาต้านการแข็งตัวของเลือด ต้องอัลตราซาวด์วินิจฉัยเพื่อไม่ให้ลิ่มเลือดไปอุดที่ปอดนะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าบวม ขาข้างเดียวเนี่ยโรคนี้ต้องนึกถึงก่อนเลยลิ่มเลือดดำที่ขาอุดตันนะครับ คราวนี้วันนี้จริงๆจะมาพูดโรคที่เท้า บวมสองข้างนะครับว่า เจอจากโรคอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆเนี่ยคือมี3โรคนะครับ แล้วก็จากยาอีก2ตัวนะครับ ที่ทำให้เกิด อาการบวมที่หลังเท้าสองข้างได้ที่เจอบ่อยๆนะครับ โรคแรกเลยที่เรา เดาได้เลยก็คือโรคหัวใจนะครับ โรคหัวใจเนี่ยก็อย่างที่ทราบก็คือจะมีอาการเหนื่อยนอนราบไม่ได้นะครับ มีอาการเท้าบวมได้นะครับ แล้วก็ จะออกแรงอะไรก็เหนื่อยง่ายนะครับ อันนี้ก็คือโรคแรกนะครับ คิดว่าทุกคนคงเดาได้อยู่แล้วนะครับโรคที่2ก็คือโรคไตนะครับซึ่ง เกิดการที่ขับปัสสาวะได้น้อยลงแล้วก็น้ำเนี่ยค้างอยู่ที่ในระบบของร่างกายเยอะนะครับก็จะเกิดการบวมได้นะครับซึ่งอวัยวะแรกที่มักจะบวมก็คือ ปลายเท้านะครับอันนี้ก็คิดว่าเดากันได้อยู่แล้วนะครับ สองโรคนี้มักจะมีอาการนอนราบไม่ได้นะครับก็คือว่า จะต้องหนุนหมอนใบถึง2ใบถึงจะสามารถนอนได้เพราะว่าถ้านอนราบเลยจะรู้สึกเหนื่อยมากนะครับก็มักจะเจอในโรคหัวใจ ส่วนใหญ่แล้วก็โรคไตบางส่วนก็จะมีอาการเช่นนี้ได้นะครับ อันที่3ก็คือที่เจอไม่บ่อยนะครับแต่ว่าก็เป็นอันที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับก็คือภาวะโปรตีนในเลือดต่ำนะครับซึ่ง โดย ปกติเนี่ยก็จะเจอในคนไข้ที่มีการทุพโภชนาการนะครับก็คือว่า เกิดอะไรก็ตามที่ทำให้รับประทานอาหารเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนเนี่ยได้ไม่เพียงพอนะครับ กลุ่มเนื้อสัตว์นะครับหรือว่าไข่ขาวหรือนมทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยครับทานได้ไม่เพียงพอ ก็จะเกิด โปรตีนในเลือดต่ำซึ่งปกติเนี่ยหมอก็จะเรียกค่านี้ว่าค่าอัลบูมินนะครับก็จะอยู่ในช่วงประมาณแล้วแต่หน่วยนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในช่วง 4.0 นะครับหรือบางหน่วยก็คือ 40 นะครับถ้าต่ำมากๆก็คือ 20 หรือ 30 ครับหรือว่า 2.0 หรือ 3.0 เนี่ยก็คือถือว่าต่ำค่อนข้างเยอะนะครับพวกนี้ก็ จะมีอาการบวมที่ปลายเท้าได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยเหนื่อยมากจะเป็นเรื่องบวมซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากโปรตีนในเลือดเนี่ยมันทำหน้าที่พยุงน้ำเหลืองให้อยู่ในเส้นเลือด พอโปรตีนในเลือดน้อยเนี่ยน้ำเหลืองมันก็เกิดการรั่วออกมาในเนื้อเยื่อส่วนที่อยู่ล่างๆของร่างกาย ซึ่งก็มักจะเป็นปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ แต่อีกโรคหนึ่งที่มีการผลิตโปรตีนต่ำ ผลิตโปรตีนในร่างกายออกมาไม่เพียงพอจากตัวผู้ป่วยเองเนี่ย ก็คือโรคตับแข็งนะครับตับแข็งเนี่ยก็เป็นโรคหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถผลิตโปรตีนบางชนิดได้ทำให้เกิดอาการ บวม เหมือนคนไข้ที่มีโปรตีนต่ำได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการที่ทานน้อยแต่เกิดจากการที่ร่างกายผลิต โปรตีนออกมาที่ใช้ใน ประจำวันในร่างกายได้น้อยลงนะครับ คราวนี้เราพูดถึงเรื่องโรคไปแล้วนะครับทั้ง3โรคทั้งเรื่องโรคหัวใจวายนะครับที่มีการบวมนะครับ แล้วก็โรค ไตนะครับแล้วก็โปรตีนต่ำหรือก็พวกโรคตับนะครับ คราวนี้ก็มี ยาอีก2ตัวนะครับที่จริงๆถือว่าพบบ่อยแทบจะที่สุดเลยนะครับที่ทำให้ผู้ป่วยเกิดการบวมขาทั้งสองข้างนะครับ ใครที่รับประทานยาความดันหรือว่าเพิ่งเปลี่ยนยาความดันนะครับแล้วพบว่าอยู่ดีตัวเองขาบวมไม่ต้องตกใจนะครับว่าตัวเองเป็นโรคไตหรืออยู่ดีมาเป็นโรคหัวใจ ทำไมขาถึงอยู่ดีบวมได้ครับ ให้เรา ระวังยาตัวที่เพิ่งเปลี่ยนมาหมาดๆนะครับหยิบซองยามาดูเลยนะครับว่า ชื่อยาที่เป็นชื่อจริงของมันเนี่ยคืออยู่ใน2ชนิดที่หมอจะพูดหรือเปล่านะครับ อย่างแรกก็คือยาความดันนะครับ มีอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้ขาบวมได้บ่อยแล้วก็ ในกลุ่มนี้ก็มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ทำให้ ขาบวมได้บ่อยนะครับก็คือตัวที่ชื่อแอมโลดิปีนนะครับ ผมคิดว่าขึ้นชื่อแล้วมันน่าจะไม่กลับด้านนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ คือยาในกลุ่มนี้มันจะลงท้ายด้วยคำว่าดีปีนเกือบทั้งหมดนะครับแต่ว่า ทั้งกลุ่มเลยเนี่ยตัวที่ทำให้ขาบวมและพบได้บ่อยที่สุดก็คือแอมโลดิปีนนะครับ แล้วก็เป็นยาที่หมอชอบใช้กันด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นยาความดันที่ออกฤทธิ์ยาวใช้งานง่ายแล้วก็คุมความดันได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าใครที่เพิ่งได้ยาความดันมาแล้ว อยู่ดีกินอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์แล้วขาเริ่มบวม ให้หยิบซองยาขึ้นมาดูว่าเป็นจากยาตัวนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าพอเปลี่ยนกลุ่มยาหรือเปลี่ยนชนิดยาเนี่ยอาการเหล่านี้ก็จะดีขึ้นแบบง่ายๆนะครับ คราวนี้อีก กลุ่มหนึ่งก็คืออยู่ในหมวดของยาต่อมลูกหมากนะครับ หรือบางทีก็เอามาใช้ลดความดันได้บ้างนะครับ ชื่อจริงของมันนะครับคือยาเนี่ยจะมีชื่อจริงกับชื่อการค้าชื่อการค้าจะมีหลายชื่อแล้วแต่บริษัท ที่จะตั้งเอามาขายแต่ว่าชื่อจริงของมันจะมีชื่อเดียวนะครับยาตัวนี้ชื่อว่า ด็อกซาโซซินนะครับ ด็อกซาโซซินเนี่ยเป็นยาที่ใช้ ในแง่ของการ รักษาโรคต่อมลูกหมากนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ใช้รักษาโรคความดันแต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งได้ยาต่อมลูกหมากหรือยาความดันที่ชื่อด็อกซาโซซินแล้ว ทานแล้วมีอาการขาบวมนะครับก็ ให้ระวังว่าจะเกิดจากยาได้นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนยาหรือปรับขนาดของยาเพื่อให้อาการบวมนั้นลดลงได้นะครับ ชื่อ การค้าที่ใช้บ่อยของด็อกซาโซซินเนี่ยก็คือ คาดูล่านะครับ หรือคาดูล่า XL ก็ได้นะครับมันก็เป็นชื่อการค้าที่ใช้กันบ่อยนะครับ กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่าโซซินนะครับแต่ว่าด็อกซาโซซินเนี่ยเช่นกันก็เป็นตัวที่พบว่ามี ผลข้างเคียงที่ทำให้บวมได้เจอบ่อย กว่ายากลุ่มนี้ในตัวอื่นๆนะครับงั้นก็ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า เจออาการขาบวมสองข้างเนี่ยก็ ให้ลองไล่ดูก่อนนะครับ จริงๆหมอคิดว่าที่เจอบ่อยที่สุดจริงๆเนี่ยก็คือเป็นจากยานี่แหละนะครับ ส่วนอันที่เป็นจากโรคเนี่ยเราก็มักจะมีอาการอื่นร่วมด้วยที่ไม่ใช่แค่ขาบวมนะครับ อาจจะมีเหนื่อยนอนราบไม่ได้มีอาการอื่นร่วมด้วยนะครับ ฉะนั้นหมอก็อาจจะ ฝาก ทุกท่านนะครับที่สอบถามมาว่าแล้วอาการขาบวมสองข้างในผู้ป่วย หรือคนปกติที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวเรื่องอื่นๆอะไรมากมายเนี่ย มักจะมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเป็นดังที่หมอแจ้งไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ